สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมกับ อาร์ม เอส ซี ดี นะครับ วันนี้ที่อยู่ด้านหลังผมคือ Toyota Vellfire นะครับ ก่อนอื่นเลยที่จะไปเข้าประเด็นหลักกัน รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกด Subscribe ช่องทางต่างๆของ scd autoseats กันด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องของข่าวสาร สินค้าใหม่ๆ ผลงานการติดตั้ง และโปรโมชั่นที่กำลังจะเกิดขึ้นของ scd autoseats นะครับ สามารถติดตามได้ทั้ง Facebook YouTube ไลน์ แอด และช่องทางใหม่คือ ดับเบิลยู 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 ดอท scd autoseats ดอท co ดอท ที เอช นะครับผม โอเคครับ ไปเข้าสู่ประเด็นหลักกันเลย วันนี้ที่จอดอยู่ด้านหลังผมนี่เลยคือ Toyota Vellfire นะครับ คันนี้ต้องขอเล่าเท้าความก่อนว่า ตัวลูกค้าให้โจทย์กับทาง เอส ซี ดี มาว่า มีคุณพ่อที่ค่อนข้างสูงอายุแล้ว และมีโรคประจำตัวค่อนข้างเยอะทำให้เดินทางลำบาก เวลาจะไปไหนมาไหนกับครอบครัว ลูกค้าจึงได้ถามเข้ามากับทาง scd autoseats ว่า เนี่ยมีวิธีไหนที่สามารถทำให้คุณพ่อสามารถเดินทาง ไปเที่ยวไปสังสรรค์กับครอบครัวได้บ้างไหม ทางเราจึงแนะนำในเรื่องของตัววีลแชร์ไฟฟ้าที่ติดตั้งบนรถตู้สำหรับผู้สูงอายุหรือผู้พิการที่มีความจำเป็นต้องใช้วีลแชร์นะครับ ส่วน หน้าตาขั้นตอนการทำงาน ขั้นตอนการติดตั้ง และเมื่อเสร็จแล้วจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับกับขั้นตอนการติดตั้งตัววีลแชร์ไฟฟ้าอยู่บนรถ Toyota Vellfire นะครับผม ซึ่งการติดตั้งขั้นตอนการทำงานเนี่ยเราใช้ช่างมืออาชีพเป็นช่างฝีมือที่เป็นประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี มีความสามารถเฉพาะทางทั้งนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นทุกคนหรือท่านใดที่สนใจมีความต้องการอยากทำสามารถมั่นใจได้เลยว่าผลงานที่ท่านจะติดตั้งกับทาง scd autoseats จะมีคุณภาพ และมีการรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผม หน้าตาของตัววีลแชร์ไฟฟ้าตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ ที่จอดอยู่ข้างๆผมนี่เลย ตัวนี้เป็นวีลแชร์ไฟฟ้านะครับผมมีระบบขึ้นลงจากตัวฐานไฟฟ้าบนรถได้เลยนะครับ ตัววีลแชร์ตัวนี้ขออธิบายก่อนว่ามีความพิเศษตรงที่ว่าคนโดยสารหรือคนนั่งเนี่ยสามารถควบคุมหรือบังคับตัววีลแชร์ได้ด้วยตัวเอง ผ่าน joystick controller ที่เห็นอยู่ด้านนี้เลยครับ ขออธิบายส่วนประกอบคร่าวๆของตัววีลแชร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัววีลแชร์ตัวนี้ครับเป็นวีลแชร์ทรง วี ไอ พี ตัวหนังเป็นหนังไมโครไฟเบอร์ Nappa เป็นหนังเทียมแต่เกรดเทียบเท่าหนังแท้เลย ตรงที่ว่าตัวเนี้ย เป็นหนังที่มีความสวยงาม มีความยืดหยุ่นสูง และดูแลรักษาง่ายมากๆ ซึ่งถ้าวัดกันจริงๆแล้วกับตัวหนังแท้เนี่ยผมว่าตัวหนังตัวเนี้ย จะมีเรื่องของความสะดวกสบาย ความสวยงามที่มากกว่า ตรงที่ว่าดูแลรักษาง่าย เวลาเข้ารอยตัดเย็บเนี่ยครับด้วยความที่มันมีความยืดหยุ่นสูง รอยตัดเย็บจะเรียบเนียนจะไม่เหมือนกับตัวหนังแท้ที่จะมีรอยย่น เพราะว่าตัวหนังแท้เนี่ยความยืดหยุ่นของเขาเนี่ยจะค่อนข้างน้อย และตัวหนังอาจจะหนา หนังตัวนี้ระบายความร้อนได้ดีและไม่เก็บความร้อนเลย ส่วนตัวนี้เรื่องของความปลอดภัยสำหรับ คนที่จะใช้โดยสารนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เพราะว่าเรามีทั้ง safety belt สายรัดตัวเวลาขึ้นลงสำหรับผู้ที่ไม่สามารถเกร็งตัวเองหรือสามารถ ทำให้ตัวเองอ่ะติดกับเบาะเวลาขึ้นลงไปได้ เพราะว่าเรื่องของการขึ้นลงอ่ะมันต้องมีการลอยจากพื้น ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในเรื่องของความปลอดภัยให้กับผู้โดยสารได้อย่างดีเลยครับ ส่วนในเรื่องของเบรกเรามีทั้งเบรกมือด้านหลังนี้ ที่เป็นเบรกมือเหมือนแบบเบรกจักรยานเลยเป็นเบรกดิสเบรกเป็นระบบดิสเบรกนะครับเพราะงั้นมั่นใจและปลอดภัยได้ดียิ่งขึ้น ส่วนตัวนี้จะเป็นเบรกมือไว้ใช้สำหรับเมื่อเราเข็นไปได้ระยะหนึ่งแล้วปุ๊บเราต้องการจะจอดแต่พื้นที่มีความชันหรือลาดเอียงสูง เราสามารถกดเบรกมือนี้ปุ๊บ ตัวเบาะก็จะไม่ขยับแล้ว เป็นเหมือนกับเบรกมือรถยนต์อย่างนั้นเลย ส่วนตัวพักแขนตัวนี้สามารถพับขึ้นลงได้ สะดวกแก่การใช้งานมากๆครับ ถ้าดูที่ปุ่มด้านข้างตรงนี้จะเป็นปุ่มในเรื่องของการปรับ position การปรับทิศทางระบบไฟฟ้า เลื่อนหน้าถอยหลัง ปรับพนักเอน แต่ถ้าตัววีลแชร์ลงจากรถมาแล้วปุ๊บต้องการปรับท่าทางปรับพนักเอนทำยังไง มาที่ปุ่มด้านนี้เลยครับ on switch ปุ๊บเนี่ยครับเราสามารถปรับไฟฟ้าได้เลย ปุ่มด้านนี้ครับจะมีไว้ใช้สำหรับเมื่อตัววีลแชร์อยู่นอกรถแล้ว ปรับพนักเอนเป็นระบบไฟฟ้า ซึ่งง่ายกับการใช้งานมาก ไม่จำเป็นต้องมาดึงคันโยกและเอนหน้าเอนหลังเอง สะดวกต่อผู้โดยสารและสะดวกต่อผู้ช่วยผู้ใช้งาน หรือคนที่ดูแลผู้โดยสารอย่างมากครับผม และมากันที่ ตัวนี้เลยที่ทำให้เราต่างจากที่อื่นคือตัวพักน่องนะครับ ตัวพักน่องตัวนี้จะเป็นตัวพักน่องระบบไฟฟ้า ซึ่งมีความพิเศษตรงที่ว่า จะไม่เหมือนตัวเก่าๆที่ใช้มือโยกตัวนี้ on switch ปุ๊บระบบไฟฟ้าสามารถกดปุ่มด้านนี้ขึ้นลงได้เลย ซึ่งมีความสะดวกสบายเข้ากับยุคสมัยณปัจจุบันมากๆ มาที่ตัวไฮไลท์กันเลยกับ ตัว Joystick Controller ระบบไฟฟ้าตัวนี้ ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่ไม่เคย เห็นหรือไม่เคยได้ใช้งานพวกนี้ จะเข้าใจว่าใช้งานค่อนข้างยากควบคุมยาก แต่ตัวนี้ครับ ขอบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหน สามารถใช้ได้ง่ายมากๆ ตรงที่ว่าตัวนี้จะเหมือนกับจอยสติ๊กเกมทั่วไปเลย เลื่อนหน้าถอยหลังโยกซ้ายโยกขวาบังคับได้ง่ายมาก ผมขออนุญาตสาธิตให้ทุกท่านดูเลยแล้วกัน ก่อนอื่นนะครับ เปิดสวิตช์ด้านหลังนี้ก่อนปุ๊บ on สวิตช์ที่ตัวจอยสติ๊กปุ๊บ ไฟจะติดนะครับ ดึงเบรกมือขึ้น ขับได้เลย นี่ครับ โยกซ้าย โยกขวา เลื่อนหน้า ถอยหลัง มีความปลอดภัย มีความเป็นระบบ safety สูง และตัวนี้ขับเครื่องด้วยระบบมอเตอร์ไฟฟ้า เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยว่าจะมีเรื่องของอาการดูแลรักษาอายุการใช้งานที่ค่อนข้างต่ำ ตัวนี้เป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้า เรื่องพวกนี้หมดกังวลไปได้เลยครับ เพราะว่า scd Auto Seat ยังมีในเรื่องของการรับประกันงานสูงสุดถึง ห้า ปี บริการหลังการขาย เอส ซี ดี เราก็ไม่ทิ้งครับ มีบริการ service หลังการขายตลอดอายุการใช้งานเลย ส่วนสำหรับตัวฐานนะครับผมตัวฐานตรงนี้ต้องอธิบายก่อนว่าเป็นตัวฐานระบบไฟฟ้าจะแตกต่างจากตัวฐานวีลแชร์รุ่นเก่าๆที่เป็นระบบไฮดรอลิกจะมีขาตั๊กแตนยื่นออกมา ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างอันตรายและใช้งานยาก เพราะว่าตัวขาไฮดรอลิกเนี่ยจะมีกำลังขับเคลื่อนที่สูงมากๆ และไม่มีระบบ safety แต่ตัวฐานของเราตัวฐานระบบไฟฟ้ามาตรฐาน import จากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ มีในเรื่องของเซ็นเซอร์ความปลอดภัย จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเลย on สวิตช์ที่ตัวฐานอย่างนี้นะครับ อ่าต้องบอกก่อนว่า การควบคุมตัวฐานตัวนี้จะควบคุมได้สองรูปแบบคือตัว รีโมทที่ติดอยู่กับตัวรถที่เป็นรีโมทสายและ รีโมท wireless ตัวนี้ซึ่งสะดวกสบายอ่าสะดวกสบายในการใช้งานมากเลยเหมือนกับรีโมทรถทั่วไปเลย มีสองปุ่มกดขึ้นลงเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตให้ดูเลยแล้วกันก่อนอื่นเลยเราต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนเพื่อให้ตัวฐานเนี่ยสามารถลงมารับตัววีลแชร์ขึ้นไปได้ ปึ๊บแล้วกดเนี่ยครับตัวฐานก็จะค่อยๆสไลด์ค่อยๆปรับทิศทางลงมาเอง เราไม่จำเป็นต้องกังวลในเรื่องของความปลอดภัย และ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้ากำลังค่อนข้างสูง ตัววีลแชร์ตัวนี้สามารถรองรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเลยสำหรับผู้โดยสาร โอเค สำหรับหลายท่านที่สงสัยว่าทำไมบางทีมันอาจจะลงค่อนข้างช้าสักเล็กน้อยที่ช้าอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยพอถ้าขึ้นเร็วลงเร็วไปบางทีตัวฐานรับน้ำหนักไม่ไหวหรือตัวผู้โดยสารเกิดอาการตกใจจะเกิดอันตรายขึ้นได้ครับ ถอยเข้ามาให้สุดกระถางเลยนะครับผมจากนั้นล็อกเบรกมือเพื่อที่ว่า ถ้าเกิดว่าอย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าถ้าเกิดเราจอดในพื้นที่ที่ค่อนข้างชันหรือลาดเอียงตัวเบรกมือตัวนี้จะมีประโยชน์มากๆเลยในการป้องกันการเคลื่อนที่ของวีลแชร์ไม่ให้ไหล พอเสร็จแล้วปุ๊บทำไงต่อกดที่รีโมทได้เลยครับกดรีโมทกดขึ้นปุ๊บจะมีเสียงยางล้อเตือนตืด แสดงว่า standby พร้อมแล้ว นี่ครับ วีลแชร์ตัวฐานก็จะค่อยๆดึงวีลแชร์ขึ้นไปแล้วไม่ต้องห่วงเลยนะครับเพราะว่าพออยู่บนตัวฐานแล้วปุ๊บ นี่ครับมีระบบ safety เป็นระบบล็อกตัววีลแชร์กับตัวฐานหมดกังวลไปได้เลยกับเรื่องของว่าอ่ะถ้าจะขึ้นเวลาวีลแชร์ขึ้นฐานปุ๊บ จะหลุดหรือร่วงลงมาไหม มีจุดหนึ่งครับที่ให้สังเกตคือตัวล้อตัวนี้ครับจะพับเข้าไปเองได้เมื่อตอนกำลังขึ้นรถเดี๋ยวให้ภาพ insert แทรกให้ดู ตรงนี้ทำไมต้องพับเพราะว่าถ้าล้อไม่พับเก็บอย่างเงี้ยครับ ตัววีลแชร์ก็จะสูงขึ้นไปอีกตามระดับล้อทำให้ headroom จะเตี้ยลง ความรู้สึกของผู้โดยสารจะรู้สึกอึดอัดเพิ่มมากขึ้นจะรู้สึกว่า เวลารถขับเคลื่อนเนี่ยจะรู้สึกว่าตัวโยนเบาะโยกตรงเนี้ยครับจะทำการดีไซน์มาแล้วเป็นระบบเรื่องของการพับล้อเก็บมาเพื่อใส่ใจในเรื่องตรงนี้ อ่ะและเข้าไปต่อเลยอย่างที่ผมย้ำเสมอเลยเรื่องของความปลอดภัย พอปุ๊บเรากดหยุด เราไม่กดปุ่มอะไรแหละ ตัวฐานตัววีลแชร์จะหยุดเลยแต่พอเรากดปุ๊บ อ่าจะไปต่อ เป็นเรื่องของความปลอดภัยความ safety ครับเพราะว่าถ้าเป็นระบบเก่าอย่างระบบไฮดรอลิก เรากดปุ่มเดียวพอกดปุ่มเดียวปุ๊บระบบจะทำงานเองโดยอัตโนมัติสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีผู้โดยสารหรือมี สิ่งกีดขวางอะไรไปขัดไว้อย่างเงี้ยครับมันจะไม่หยุดการทำงานและจะเกิดอันตรายขึ้นได้ เรียบร้อยแล้วครับนี่ครับหน้าตาวีลแชร์ที่พอเข้าในรถและที่สำคัญที่ผมกล่าวไปก็คือตัวเซ็นเซอร์ความปลอดภัยตัวนี้มันทำงานยังไงสมมุติว่าวีลแชร์กำลังจะลงปุ๊บ มีสิ่งกีดขวางหรือมีผู้ยืนขวางอยู่ อ่ามันหยุดแล้วมันเด้งกลับเองเพราะว่าตัวนี้เซ็นเซอร์ความปลอดภัยอะครับจะค่อนข้างใส่ใจกับ ไม่ใช่แค่ผู้โดยสารที่ใช้วีลแชร์สำหรับคนดูแลผู้โดยสารด้วยถ้ามีถ้าเกิดใครที่ไม่รู้ไปยืนขวางปุ๊บวีลแชร์ งัดออกมาปุ๊บมาโดนมาชนเกิดอันตรายเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นได้ไม่คุ้มครับเพราะงั้นตรงนี้จะมีเรื่องของเซ็นเซอร์ความปลอดภัยมา support ในเรื่องตรงนี้ด้วย อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนลงนะครับ ว่าตอนลงเนี่ยค่อนข้างจะ smooth มาก นี่เลย และตัวนี้ยังมีระบบเรื่องของ Memory Seat Memory Seat เป็นยังไง เมื่อระหว่างที่ผู้โดยสารนะครับนั่งอยู่บนรถอาจจะมีการเมื่อยการปรับเบาะปรับพนักเอนปรับตำแหน่ง แล้วพอถึงจุดหมายปุ๊บกำลังจะเอาวีลแชร์ลงอย่างเงี้ยครับกลัวว่าวีลแชร์ จะไปขัด เพราะว่าไม่ได้ตำแหน่ง อาจจะติดประตู ติดเบาะ ติดประตูตรงนี้ ติดกาบข้าง ติด headroom ซึ่งตัว Memory Seat นะครับจะทำมาเพื่อ support ตรงที่ว่าเมื่อเรากดการใช้งานลงแล้วปุ๊บเบาะจะกลับคืนตำแหน่ง position ที่คงเดิม และเมื่อเบาะลงมาเบาะจะไม่ติดกับตัวไหนเลย เพราะว่าทางเราอะครับ มีการวัดเรื่องของระยะห่าง ระยะวงสวิงต่างๆ ให้ทุกๆคัน ไม่ใช่แค่เป็นระบบตายตัว แต่เป็นระบบเซตใหม่ทุกคันที่เราได้ทำการติดตั้งให้ครับ จบกันไปแล้วนะครับผมกับการติดตั้งผลงานวีลแชร์ไฟฟ้าบนรถ Toyota Vellfire ด้านหลังผมนี่เลยสำหรับท่านใดมีข้อสงสัยหรือสนใจสามารถติดต่อได้ตาม contact ด้านล่างนี้เลยที่ใส่ไว้ให้ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องทางต่างๆของ scd Auto Seat ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ แอด หรือว่าเว็บไซต์ scd auto seat dot co dot th สามารถติดตามสินค้าใหม่ๆ ผลงานต่างๆ ข่าวสารหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นของ scd Auto Seat ครับ ส่วนวันนี้ผม อาร์ เอส ดี ขออนุญาตลากันไปก่อน คลิปหน้าจะเป็นผลงานไหน ติดตั้งบนรถอะไร จะมาพูดคุยเรื่องอะไรกัน ติดตามกับ scd Auto Seat ครับ วันนี้สวัสดีครับ